Nobody got me the way that you did. Had my eyes rolling back, had me arching my back. Now you love me so good. I wish you would hurry up and come back. I don't have you here with me, but
ค่ะวันสวัสดีค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวมากินส้มตำกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นส้มตำหรือว่าที่เพชรบูรณ์ เขาจะเรียกเป็นภาษาที่บ้านเขา ว่าตำบักกอ ก็จะมี แคบหมู เขียด ทอดเห็นไหมคะหากินยากนะ แล้วก็จะมีผัก แทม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  มีชะอม แล้วก็มีใบมะยมผักกาดขาว มีอะไรก็กินกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันเลย ฮัลโหล <laughs> เมื่อนี้ที่พามากินตำมะกอเด้อ ที่บ้านนะอีเอิญว่าตำมะกอแต่ว่าภาษาอีสานหรือว่าภาษากลาง ภาษาอีสานเขาสิเอิญว่าตำอะไรนะตำหุง ภาษากลางก็ส้มตำแต่ภาษาที่บ้านอีเอิญว่าตำมะกอหรือตำส้มเนี่ยตำส้ม ตอนหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ ก็อีใส่หมูยอน้ำ มากินเลย หิวแล้วน้ำลายไหล มื้อนี้ก็ มีเขียดน้ำ เขียดน้อย หากินยากเนี่ย แล้วก็ มีใบมะยมโอ้ยเหี่ยวเลย <laughs> ไปแอบลักของเขามา กินกับส้มตำ ครับ แล้วก็มีอย่างก็ อีบานสีบานอีเอิญว่า ชะอม ไม่เคยกินหรอกกับส้มตำอ่ะแต่ว่า ก็อีลองกินเบิ้ง ก็แซ่บอยู่เนาะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเฮมถึงพูดเนอๆ จะบอกว่าที่บ้านอ่ะ จะพูดภาษานี้แหละค่ะที่เพชรบูรณ์เขาค้อ ก็ เขา อีบอกว่ามันเป็นภาษาลม ก็ซีเว้าแบบนี้เนี่ย ที่บ้านก็เว้าแบบเนี้ย แซ่บ ว่าแม่นานๆกินหรอกก็กินบ่อย ส้มตำแต่ว่าส่วนมากก็จะ ซื้อกิน อันนี้ก็ตำกินเอง มีแคบหมูนะ ของโปรด จริงๆ แล้วใบมะยมก็เนี่ย หากินยาก ไปหาเก็บเอา ของฟรี แซ่บ อันนี้ภาษากลางจะเรียกว่าผักกาดขาว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่บ้านที่เขาค้อที่เพชรบูรณ์ก็อีเอิ้นว่าอีลุย รู้จักไหมคำว่าอีลุย แซ่บ คนถ่ายให้ก็หิวอยู่นะ อยากกินน้ำลายไหล <laughs> เขียดน้อย อ้าว มือน้อยๆ พอมันออกแล้ว <laughs> ลักกินนี่หว่า แล้วก็มีชะอม ภาษาอีสานเขาเรียกว่าผักเน่าใช่ไหม ไม่รู้เน่าหรือเปล่า <laughs> ลืมใส่มะเขือ แซ่บ มื้อนี้ก็วันหยุด ก็เลยตำกินเอง จริงๆ แล้วอะ ที่เพชรบูรณ์ก็จะพูดภาษาใกล้เคียงกันกับอีสานแหละ แต่ว่ามันแล้วแต่ท้องถิ่น เขาค้อเนี่ยก็สิเว้าแบบเนอๆ เหมือนคนลาวเวียงจันทน์อย่างเงี้ย บ่ต้องแปลกใจหรอก คือมาอยู่ที่นี่นาน ก็เลยเว้ากลาง นานๆ อีกกลับบ้านทีนึง ปีหนึ่งกลับแค่ครั้งเดียว แต่ว่าอยู่บ้านอากาศดีเด้ แคบหมู เผ็ด อ่อนๆ เนี่ย กินได้ อยู่บ้านก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเลย ทุ่งกังหันลม น้ำตกอย่างนี้ จะเป็นคนไทยนะ บ่แม่นคนลาว แล้วก็บ่แม่น ม้ง เหงื่อไหล ใบมะยม อยู่บ้าน อากาศเย็นเย็น แม่บอกว่า แม่ นี่ความหมายคือแม่ ที่บ้านจะเรียกว่าแม่ อีแม่บอกว่าหนาวหนาว หนาวมาก อย่าเพิ่งมาเลยตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก็กลับละ เผ็ด เรากลับไปบ้านไปเผาข้าวหลาม มา มา นี่ก็อร่อย กินก่อนนะเขียดเนี่ย แก้เผ็ด กรอบ หมดแล้ว สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต ของดีประโยชน์เยอะ หากินยาก อันดา เปิดทำไมอ่ะ เสียงเข้านี่ ไม่เอาอ่ะ ไม่น่ารักเลย เห็นว่าเนี่ยทำอะไรอยู่ <laughs> ต่อนะ ภาษาที่บ้านอ่ะ พ่อ จะเรียกว่าอีพ่อ ไม่ได้เรียกว่าอีพ่อ อีพ่อ อีแม่ อีพ่อ อันเนี้ย ที่เพชรบูรณ์หรือว่าคนหล่มหรือว่าคนเขาค้อเขาก็จะเรียกกันอย่างนี้ อีพ่อ อีแม่ เวลาเรียกแทนคำว่าตัว เขาก็ โต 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 อีไปไหน ก็จะประมาณนี้ สำเนียงก็จะออกไปแบบ คล้ายๆลาวเวียงจันทน์หรือลาวอะไรสักอย่างไม่รู้ ก็เว้าได้แค่บ้านนี้แหละ ภาษาบ้านตัวเองเนาะ อีบอกว่าจำบ่ได้ก็บ่แม่น ก็ต้องเว้า กลับไปบ้านก็ เว้าแด บ่เว้าแดเว้าปนกัน อ้าว ที่รัก รักเครียดไปกินนี้แล้วโอ้ เด็กน้อยคนนี้ ไม่อร่อยหรือ เครียดนะ กินกับใบมะยมน่ะอร่อยนะส้มตำ แบบว่าวิถีบ้านๆเลย หรือบ้านนอกก็อย่างเงี้ยหรือเพชรบูรณ์ ไม่มีอะไรทำส้มตำกินกับใบมะยม ข้างรั้วที่บ้าน กินอย่างนี้ทุกวันก็ไม่ไหวหรอก อ้วน เดี๋ยวคราวหน้าอีมาสอน ศัพท์ วันละหนึ่งคำ ภาษา พื้นบ้านพื้นเมือง ภาษาท้องถิ่น ที่เขาค้อ อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังอันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังอันนั้นเอิ้นว่าอีหยังเดี๋ยวอีมา เว้าให้ฟัง ต่อคลิปหน้า คลิปนี้ก็เนี่ย แซ่บ ใส่ไปตะกะกระทาง <laughs> แซ่บหลาย เห็นมันเนี่ยกบนะ เริ่มอิ่มแล้ว ตำเยอะตำหลาย ตำส้ม เขาเรียกว่าตำส้ม ก็คือตำมะกอกตำมะละกอนั่นแหละภาษากลาง แซ่บเผ็ดร้อนไปถึงทรวงเลย แคบหมูก่อนแค่เผ็ด กินหน่อยถ้าอมเนี่ยแล้วเขาจะเสียใจ รู้สึกยังไงไม่รู้ ไม่เคยกิน ก็เคยกินแต่ใบมะยมอย่างนี้ หรือว่าใบขนุนอย่างเงี้ยอร่อย ตอนเด็กๆก็ชอบกิน ไม่ชอบกินหรอก ไม่มีอะไรจะกิน อยู่บ้านนอกอะ สมัยนั้นน่ะ นับย้อนไปอีก 10 กว่าปีอะ 20 ปีสิเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ติดตามชมนะคะ ว่าจะมีภาษาอะไรมาใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ